สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมแบงค์ PIMDF นะครับวันนี้ก็ จะพามาดูการทำกันชนยกนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปลง YouTube มาสักพักแล้ว ตั้งแต่ไปเกี่ยวข้าวมานะวิธีทำ อันนี้ก็เศษเหล็กทั้งนั้นเลยนะครับไม่ใช่เหล็กใหม่อะไร ปกติคันนี้ก็ คันนี้ก็ทำไว้อยู่แล้วนะครับ พอดีว่ามันชำรุดเพราะว่า รถติดลมบ่อยจัด ไม่มีหูดึง นี่เลยต้องทำใหม่ ก็นี่ครับดูครับแบบถ้าใครจะทำตาม ขาดป่ะ
เรียบร้อยฮะ
เปลี่ยนเปลี่ยนน็อตไหม
เรียบร้อยฮะ
นี่เราแก้ไขน็อตเรียบร้อยนะฮะกันชนเราก็ จะยกได้อยู่ ประมาณนี้นะครับ นี่ไง กันชนยก เนี่ยฮะ นี่ก็น้ำหนักเยอะพอสมควรนะถ้าเป็นเหล็กใหม่ๆเลยก็ ไม่หนักเท่าไหร่ นี่ก็เป็นเศษเหล็กครับกับเหล็กตัวของเก่าที่ทำปีที่แล้วครับเนี่ยที่ทำทดลอง มันก็อยู่สไตล์นี้ แต่ให้ดีให้เสมอกันก็ได้ครับตัดเสมอ เสมอกับตัวนี้ได้ เวลาเรายกหัวขึ้นก็ไม่ให้มันกระแทกตัวนี้ครับเพราะว่า หน้าตัวนี้มันจะมาชนกับตัวนี้ นี่ก็มีกระบอก ยกหัวหนึ่งกระบอกฮะ เพิ่งติดตั้งไปเมื่อวานนะครับทุกคน เดี๋ยวจะ เทสให้ดูให้เสร็จกันชนก่อน